อุ้ยหัวทองมาเลยอ่ะ มันย้อนแสง
โอนมาสี่พันโอนมาโอ้ยมันก็จ้าไปนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอพีโดนถือมาแล้วเนี่ย
โอ้ยพีททำไมอ่ะไหนถ่ายรูปไหม ถ่ายวิดีโอกับมีไหม พี่สนุกไหมคะ สนุกครับ โอ้ยพี่ทำอะไรเนี่ย พี่ทำอะไรคะ พี่ทำอะไรคะโอ้ย สาดน้ำใส่กล้องมามีได้ไงเนี่ย ฮะโอ้
เฮ้ยอย่าไปเล่นเรือ
ไปเล่นเรือตรงไหน
โอ้น่ะ
โอ้ยพี่เขาพายอยู่เราเราไปไม่ได้ เดี๋ยวพี่เขาชนเรา เดี๋ยวพี่เขาชนเราจมน้ำเลยอ้า พีทพีทปาทรายใส่มามีไม่ได้เนี่ยดูสิ ปาทรายใส่มามีได้ไงเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แกล้งพีทเลยพีทแกล้งมามีหรอ ร้องร้อง แกล้งกลับร้อง แง
เราแข่งด้วยกัน
อ้าวปะ ยัง นี่แน่ ลายเข้า เออ อ่ะ อ่ะ
เหนื่อยจัง เล่นแค่นี้เหนื่อยละ แก่แล้วเล่นกับลูกแค่สาดน้ำเล่นกับลูกก็เหนื่อยแล้วเนี่ย มามีนั่งรอตรงนี้นะ มามีมานั่งตรงทรายนะ โอ้ยหน้าป๊าป๊า
หน้าฟ้าเปิดแล้วเนี่ยพี่โจนใส่ฟ้าได้ยังไงอ่ะ ไม่เอาไม่น่ารักเนี่ยโยนอย่างนี้ไม่น่ารักนะ ชอบไหม หนาวเหมือนกันนะเนี่ย ลมเย็นนะเนี่ย ชอบเปล่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูป หันหน้าหากล้องสิ เอาเอา บูบูบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายหนึ่งหนึ่งบ๊ายบายด้วย ทำไม่ทำไม่ทำ
วันนี้จะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเราจะเล่นเจ็ตสกีกันนะครับผม เอาตัวนี้เล่นด้วย พี่อยากเล่นเจ็ตสกีป่ะ อยากเล่นเจ็ตสกีเดี๋ยวเขาไปเอาเสื้อให้พี่ก่อนพอเสื้อเสร็จแล้วก็พี่ก็เล่นเจ็ตสกีได้เลยโอเคไหม อืม เดี๋ยวมาดูหน้าพีนะจะสนุกขนาดไหนนะครับผม
โอเคเดี๋ยวป้าเป็นคนแบบตรงนี้นะครับ
เราเน้นช้าครับผม เฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ย ไงอ่ะ แรงเลย เสียวไปหมด เฮ้ยมันทุ่นไง เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวอ่ะ ทำดีทำดิพี่ทำดิ
นั่งสมาธิเหรอ ทำอะไรอ่ะ
นั่งดินั่งดินั่งดิ
หนาวแล้วเหรอ ปะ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 มากอดกอดนี้มา มามามีอุ้มไหมอุ้มอุ้ม
อ้าว กระจูป้าโถ
ไม่ไหว
ลูกกระจูป้า
สั่นแล้วมันสั่นละ โอ้พุงออกพุงออก
โอ้ชีวิตกูเนาะ
พุงออกพุงออก
ต้องมานั่งดูเงี้ย